เพิ่งกลับเหรอลูก โอ้จะมืดแล้ว
แม้ขาพิการแต่ขอทำงานเก็บของเก่า หาเลี้ยงตนเองและจุนเจือครอบครัว
ขาข้างนี้เป็นไงบ้าง
เดินกะเผลก
เดินกระเพก
น้องฟุกเด็กชายวัย สิบสอง ปี ที่ไร้พ่อแม่ตั้งแต่เกิด น้องถูกทิ้งเพราะพ่อแม่เลิกรากัน ทำให้น้องต้องอยู่กับยาย หลังยายเสียชีวิตเมื่อสองปีที่แล้ว ทำให้เขาได้มาอยู่กับลุงและป้า คือน้องอยู่กับคุณยายตั้งแต่เด็กเลยเหรอคะ
ออกมายายก็เลี้ยงเลยจ้ะ
หมายถึงว่าไม่มีพ่อแม่ตั้งแต่เด็กเลยใช่ไหมคะ
มีเหมือนเขาแยกทางกันน่ะ
อืม
ตอนนั้นแม่เขาก็ไม่ได้อยู่แถวนี้เขาไปอยู่แถวกรุงเทพตอนนั้นหลายปีอยู่ไม่ค่อยมาหาพอพักหลังๆเขาก็มาอยู่แถวบ้านเขาได้แฟนแถวบ้านนี่แหละเขาก็มาอยู่
อ๋อ
เขาก็ทำงานแถวบ้านเขาก็ไปมาอยู่
อืม
ก็บอกเขาว่าเขาด่าเขาอย่างเงี้ยแบบลูกอ่ะหัดมาดูแลบ้างอะไรมั่งมาช่วยกันดูแลมั่งไม่ใช่ทิ้งเป็นภาระให้คนอื่นเขา ช่วยกันใช่ไหมล่ะ
น้องขี่จักรยานพ่วงหลังเก็บของเก่า เช่น ลังกระดาษ ขวดน้ำ เพื่อเอาไปขาย บางวันได้เพียง ยี่สิบ บาท สี่สิบ บาท เคยได้มากสุด สองร้อย บาท ก็แบ่งให้ลุงป้า เพราะไม่อยากเพิ่มภาระให้ลุงกับป้า ต้องเลี้ยงดูเขาที่ไม่ใช่ลูกแท้ๆ
ไปไหนลูก
ของไปส่ง
เหรอ แล้วบ้านอยู่ไหนเนี่ย
เทพประทาน
เทพประธาน เราเก็บอย่างนี้ทุกวันเลยเหรอ ไปแถวไหนบ้างอ่ะ
คอนโด
แล้วเงินที่ได้ไปทำอะไรลูก
ฝาก
ฝากไว้เหรอ ฝากไว้ทำเอาไว้เรียนมัน เรียนหนังสือป่ะเนี่ย เรียนด้วย เพิ่งกลับเหรอลูก โอ้จะมืดแล้ว ได้เยอะไหมวันเนี้ย ขาข้างนี้เป็นไงบ้าง
เดินกะเผลก
เดินกระเพก
ป้าเล่าว่าน้องเป็นเด็กขยันค่ะ ทุกๆเช้าตีห้าหกโมง น้องฟุกจะออกไปเก็บของเก่า บนถนนสายหนองเส้นตรอ จังหวัดนครนายก ป้าบอกเคยห้ามไม่ให้เขาไป เพราะต้องขี่จักรยานบนถนนเสี่ยงอันตราย แต่พอหันหลังไปทีไร น้องก็ไปเสียแล้ว น้องบอกอยากมีเงินไปซื้อโทรศัพท์มือถือเครื่องใหม่ และแบ่งเบาภาระลุงกับป้า แต่ทั้งคู่ก็ต่างมีภาระมากมายที่ต้องจ่าย เลยไม่มีกำลังมากพอที่จะซื้อให้ได้ หนุ่มน้อยคนนี้จึงต้องกัดฟันทำงานเลี้ยงตนเอง และอดออมไว้เพื่อสิ่งของที่อยากได้ เพราะเขาไม่อยากเป็นภาระของใคร
เป็นคนขยันเป็นคนนั่นคนนี่คนชอบอยากได้อยากมีอยากแบบอยากหาด้วยตัวเองอย่างเงี้ย
อืม อืม
พอก็หามาได้ก็เขามีอะไรก็มาจุนเจือให้ให้ป้า
อืม
นี่นี่หน่อยสี่สิบห้าสิบก็มาให้
อ่า
ส่วนเก็บก็เก็บไว้กับอีกลุงอีกคนนึงเขาบอกเก็บมั่งอะไรเรากินมั่งยังไม่มีเราก็ไปเอากับเขามากินได้
อ๋อ อืม
เขาบอกว่าอยากได้โทรศัพท์
อ่า
บอกเดี๋ยวก่อนนะตังไม่ค่อยมีป้าก็ไม่ค่อยมีเขาก็
ครับ
เขาก็ไม่ได้พูดอะไรเขาดักหน้าเขาก็ไปหา
อืม
ได้มาก็ขายร้อยได้ร้อยสองร้อย
อืม
ก็พอกินพอคนนู้นคนนี้ให้มาก็มาแบ่งให้ป้านี่นี่ก็ให้ป้าประจำอยู่เรื่อย
ครับ เขาออกจากบ้านกี่โมงครับ
บางทีอ่ะหกโมงตีห้าครึ่ง
อืม ไปแล้ว
ไปแล้วบางทีกลับมาก็มืด
เหรอ
ก็บอกว่าอย่ากลับมืดนะมันเสี่ยงมันอันตรายกับสิบล้อไงเราก็ห่วงเขา
เห็นเรื่องพิการทางขาเขาเนี่ยเป็นยังไงพี่
ก็ ก็พิการอ่ะเขาเป็นวันยายอ่ะเป็นวัณโรคติดจากยายมันขึ้นสมองไงก็ท่อนก็แท่น
อืม อืม ช่วงนั้นกี่ขวบนะครับช่วงนั้น
สี่สี่ขวบ
สี่ขวบอืม
สี่ขวบห้าขวบ ก็เขาก็เป็นนั่นมาแบบจะพาพาจะพาเขาไปไทยกำกายภาพอย่างเงี้ย
อืม
เขาก็เป็นเด็กเขาก็ร้องเขาก็ไม่ไม่อยากทำ
อืม
ก็เลยไม่ได้พาเขาไปเขาก็เลยเป็นอย่างเงี้ยมาตลอด
อืมตอนนี้ขาเขาก็
ก็เป็นอย่างเงี้ยอืมกระเพกกระเพก
กระเพกกระเพกอืมก็ขี่จักรยานได้
ก็ก็ ขี่ได้อะไรได้
ผมไปหาตั้งแต่เช้าเลยของเก่าเนี่ย
แล้วไปไปแต่เช้าชอบ
ชอบ อืม
ก็บอกอย่าไปมากนักมันเสี่ยงอ่ะเราก็ไม่อยากเข้าไปเดี๋ยวคนเขาก็จะดูเราเราว่า
อืม
เราบังคับให้เด็กไปไหมอะไรไหมเราไม่ได้บังคับ
อืม อืม
มีแต่คนบอกว่าให้หลานไปอย่างนั้นมันอันตรายบอกเขาแล้ว
อ่า
เขาก็ไม่ยอม
อ่า
พอเรา เราหันหลังไปเขาไปแล้ว
อืม
บอกไม่ต้องไปนะวันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวป้ากลับมาอยู่บ้านมั่งไปแล้ว พอพูดไปถึงสิบนาทีไปแล้ว
เพราะเขาไม่ใช่พ่อแม่แท้ๆ ลำพังลุงกับป้าก็ต่างมีภาระที่ต้องจ่าย จึงไม่มีเงินมากพอที่จะมาเลี้ยงดู หลานคนนี้ก็ไม่อยากเป็นภาระให้ลุงกับป้า เขาจำต้องอดทนกัดฟันสู้ ขี่จักรยานเก็บของเก่าทุกวัน อีเต้ยอีจันขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้นะคะ วอนผู้นำท้องถิ่นและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลน้องด้วยนะคะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่าง